หรือว่าชอบตัวละครที่ น่ารักโมเอะมุ้งมิ้งไม่รู้มันเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ไม่รู้อ่ะ
อยู่จนแก่ด้วยกันไม่เดียวดายและสุดท้ายมันเคยเรียนขอทุกคนให้ชนแก้ว
ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมครับในช่องของ DooD_Game กับเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมใน map ที่มีชื่อว่า Anime Adventure นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า Ghost Kung นะฮะเป็นตัวละครที่สามารถตีติด burn ได้แต่ไม่ตีแอร์นะ ตีค่อนข้างแรงเลยทีเดียวเชียว วันนี้เราก็จะมารีวิวแบบง่ายๆแบบ skill นะรีวิว skill เราไปดู Ghost Kung กันดีกว่านะว่ามันเป็นยังไงนะ skill เขาว่ามันเท่หรือไม่เท่หรือว่ามันแบบ บึ้มบึ้มขึ้นได้ขนาดไหนกันเชียวอ่ะไปดูดีกว่าเนาะ let's go นี่ก็มาอยู่กันใน map นะฮะ ก็ด่านที่เราต้องใช้ก็เป็นด่านแบบว่าหอคอยไต่หอคอยนะครับผมเราก็จะทำการวางไปเลย skill แรกของ Ghost Kung เป็นการโจมตีด้วยการหมุนไฟรอบตัว Spectre เลยดูนะฮะ ชิวตุ้ม แล้วก็ติด burn นิดหน่อยนะครับค่อนข้างดีเลยทีเดียวเชียว เราทำการ up ไปหนึ่งขั้นเพื่อเพิ่ม damage กันดีกว่าจะเล่นยาก เอ้ยยะไอ้ยะใช่ใช่อ่ะ skill ต่อไป อมบิสบูม อมบิบูอมบิบู up เลยดีกว่าเสียเวลา ไหวไหมนี่เป็นการ โจมตีแบบไหนกันเนี่ยขอดูดิ ไหนดูซิ ตูมอ่ะ เป็นการระเบิดแบบนี้เลยเหรอก็ดีนะครับผม circle ก็ค่อนข้างใช้ได้เลยตี 7.4 วิ damage ก็ประมาณ20,000เนาะ
Okay.
เป็นไงโคตรดีโคตรดีของโคตรดีอ่ะ ตัวนี้แม่งของโคตรดีอ่ะ นี่ครับต่อไปก็อัปเกรดจากขั้น4ไปขั้น5นะใช้เงิน 8,000 damage เพิ่ม damage กลายเป็น 60,000นะ อัพไปเลยอุ้ย skill เหมือนเดิมนะเอ้ยแต่ขั้นต่อไปนี่เป็น damage 100,000นะครับผมแต่ว่าตี11วิ damage 109,000ระยะ43อัพไปเลย 10,000 บาทปัง skill เป็นไง ดูสิ อุ้ยพายุไฟน้อง ตีเอไม่โดนอ่ะโคตรเซ็งเลย เรามาดูภาพแบบเท่ๆกันดีกว่านะ ความเท่ของเขาเป็นเช่นไรโค้ง ว้าว สุดโฮส ไอเสื้อมาละ อัพขั้นต่อไปขั้น6เป็นขั้น7ใช้เงิน 14,000 อัพไปเลยเป็น damage เป็น 146,000นะครับ เหมือนเดิมแล้วก็อัพต่อไปก็เป็น 180,000ตี11วิ ระยะ50โอ้ 180,000แต่ว่าได้ buff ของยูชิโนไอก็เป็น 210,000นะครับ ตีแรงตี11วิอาจจะตีช้าไปหน่อยแต่ว่า damage ก็ดีแล้วก็ระยะก็ดีด้วย ค่อนข้างเหมาะในการสุ่มเลยนะตัวค่อนข้างเก่งนะครับ สำหรับใครที่ชอบGhost คุงนะครับผมก็ หรือว่าชอบตัวละครที่ น่ารักโมเอะมุงมิงไม่รู้มันเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ไม่รู้อ่ะก็ ใครที่ชอบแบบตัวเวทตีไฟ burn ได้ก็สามารถไปสุ่มมันได้นะครับ ในตู้ ธรรมดานะ ไม่ต้องไปหาพุทธพุทธอยทั้งนั้นแหละก็แค่สุ่มมาแล้วก็วิธีอีโวก็แค่ใช้ผลไม้อย่างเดียวเลย อาจจะใช้ผลไม้เยอะกว่าตัวอื่นค่อนข้างเยอะหน่อยนะก็ ลองไปหาดูได้นะผมสำหรับไงก็ DooD_Game ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง DooD_Game ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายครับ